สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang tv Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนแป้งจะมารีวิวอัปเดตเกม Sakura School Simulator กันนะคะทุกคน ก็ในวันนี้นะคะแป้งได้ไปเห็นอัปเดตของเกมมานะคะทุกคน เป็นการอัปเดตย่อยนะคะ ไม่ใช่การอัปเดตใหญ่ ก็จากเดือนที่แล้วหรือประมาณ 2 เดือนก่อนนะคะ มีการอัปเดตย่อยมาเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็มีการอัปเดตย่อยมานะคะ ทุกคนในวันก่อนนี้เอง จะมีแว่นตาตลกตลก เสื้อผู้หญิง เสื้อผู้ชาย และการเปลี่ยนสีผิวได้นะคะ เย้ดีใจมากเลยนะคะ ทุกคนที่ในเกมเนี่ยได้มีการอัปเดตเรื่องการเปลี่ยนสีผิวนะคะ มีทั้งสีผิวขาวเหลืองขาวโอเวอร์ ผิวแทน ผิวอะไรต่างๆ เนี่ย มีมากมายเลยนะคะ จนไปถึงผิวเอเลี่ยน ผิวตลกตลกก็มีเหมือนกันนะคะทุกคน เดี๋ยวแป้งเนี่ยจะมารีวิวจากตัวของด้านผู้หญิงก่อนเลยนะคะ ผู้หญิงเนี่ยจะมีชุดที่อัปเดตมาทั้งหมด 2 ชุดนะคะ ทุกคนก็คือชุดยูนิฟอร์ม D กับยูนิฟอร์ม E นะคะ อันนี้ก็จะเป็นยูนิฟอร์ม D เนาะ ชุดก็จะเป็นแบบเป็นสไตล์โบนะคะ แล้วก็เป็นกระโปรงบานๆแบบนี้ ใครที่รู้นะคะว่าเอาไว้ใช้ในงานอะไรเทศกาลอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นยูนิฟอร์ม E นะคะ แต่สำหรับความคิดส่วนตัวของแป้งนะคะทุกคนจะเหมือนกับชุดสไตล์ตะวันตกแบบสไตล์แบบของยุโรปแบบประมาณ100 ปีที่แล้วอะไรประมาณนี้นะ ไม่แน่ใจนะคะทุกคนว่าแบบจะเป็นเหมือนแบบสไตล์โลลิหรือเปล่านะคะทุกคนโลลิคอนอะไรอย่างนี้เนาะ ส่วนตัวแว่นตานะคะก็จะมีอัปเดตมา 2 แว่นนะคะ ทรงที่ 18 กับ 19 เนาะ แว่นที่ 18 เนี่ยก็จะเป็นแบบแว่นแบบหน้าแบบตกใจแบบยังไงดีอะแป้งก็พูดไม่ออกนะ เหมือนแบบในการ์ตูนอนิเมะเนาะ จะเป็นแบบหน้าแบบเออๆนะคะทุกคน ส่วนแว่นที่ 19 เนี่ยจะเป็นแบบแว่นคนไม่ได้นอนเนาะ เป็นแว่นแบบว่ายังไม่ได้นอนเลยนะคะ ทุกคนจะมีแบบความขอบตาดำนะคะทุกคน ต่อมานะคะ ส่วนของด้านล่างขวามือนะคะ ทุกคนจะมีคำว่า Skin Color นะคะที่อัปเดตมาใหม่ นั่นก็คือการทำสีผิวใหม่นะคะทุกคน จะมีขาวออร่า โอ้โห อันนี้คือเหมือนผีจูออนเลย อันนี้ก็จะเป็นขาวเหลืองธรรมชาติเนาะ อันนี้ก็จะเป็นผิวสองสี ผิวน้ำผึ้ง ผิวแทน แล้วก็มีไปถึงผิวดำเลยนะคะทุกคน ต่อมานะคะก็จะมีสีผิวแบบตลกเนาะแบบสีผิวฟ้าเขียวม่วงแดงเหลืองชมพูพีช เป็นแบบสีผิวแบบตลกตลกเนาะ ถ้าใส่สีเขียวแล้วก็ใส่แว่นเนี่ยก็จะดูเหมือนแบบเอเลี่ยนเลยนะคะทุกคนที่มันเต้นเนาะทุกคนประมาณนี้ ส่วนตัวคำว่า reset เนี่ยก็จะเป็นผิวปกติเลย ต่อมาตัวผู้ชายนะคะจะมีการอัปเดตเสื้อผ้านะคะทุกคนมาทั้งหมด 6 ชุดนะคะ ถ้าแป้งรีวิวผิดพลาดตรงไหนก็คอมเมนต์มาบอกแป้งกันได้นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเสื้อแบบลายหมาป่าหรือเปล่าใช่ไหมดูไม่ผิด อันนี้ก็เป็นชุดแบบ ฤดูหนาวเนาะทุกคนแบบแคมปิ้งมีรองเท้าบูทอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นหนาวขึ้นมาอีกนิดนึงจะมีแบบ เป็นเสื้อแบบเสื้อกันหนาวแบบใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ เสื้อขนแกะอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อฤดูหนาวแบบสมัยก่อนจริงๆนะคะ เป็นเสื้อแบบเสื้อโค้ทใหญ่ๆ อันนี้ก็เป็นเสื้อสูทแบบหนาวๆนะคะทุกคนออกงานอะไรอย่างนี้นะ ตัวสุดท้ายก็คือชุดนี้นะคะ ก็จะเป็นชุดเหมือนเล่นเจ็ตสกีนะคะทุกคน ส่วนใหญ่เขาก็จะอัปเดตแต่ชุดฤดูหนาวนะ ส่วนตัวแว่นก็มี 2 แว่นเหมือนเดิมนะคะทุกคนตามที่รีวิวไปเลย และ skin color ด้านล่างก็คือสีผิวเหมือนกันนะคะทุกคน นี่เลยก็จะเป็นสีผิวต่างๆนะคะ มีเหมือนกับตัวผู้หญิงเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้แป้งก็จะมารีวิวอัปเดตเพียงเท่านี้นะคะ คลิปนี้แป้งขอคนละ1ไลค์แล้วกดติดตามให้แป้งด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ